สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมา ตอบโต้นะครับเทพไทยเสนพงศ์ ซึ่งปรามาสว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะเหลือต่ำกว่า100นะครับต่ำกว่า50หรือซ้ำไปพูดง่ายๆว่าอยู่ในระดับ10นะครับ ก็ลองมาฟังนะครับ คำพูดของเทพไทยเสนพงศ์ดูนะครับด้วยเหตุด้วยผลของเขาลองฟังดูนะครับ
ผมให้50เลย เพราะอะไรอ่ะอาจารย์ดูดิสสในภาคอีสานนะ ฐานเสียงใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานนะตอนนี้เนี่ยหาทางที่จะออกจากพรรคกันทั้งนั้น ไอ้ที่ไม่เป็นสส แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีเนี่ยออกไปแล้ว2 ล็อตล็อตละ20กว่าคน ที่เหลืออยู่นะออกไม่ได้เพราะมีกฎหมายบังคับอยู่ รอบหน้า
ครับอันนี้ก็เป็นเสียงของเทพไทยเสนพงศ์นะครับ ในกรณีที่กล่าวว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะเหลือต่ำกว่า50ลงมานะครับหรืออาจจะบางคนอาจปรามาสบางคนติ่งส้มอะไรต่างๆเนี่ยเขาปรามาสถึงขั้นว่าต่ำกว่า10ด้วยซ้ำไปบางคนบอกว่า จะต่ำกว่าพรรคประชาธิปัตย์อีกที่พรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นโดยเฉพาะติ่งส้มเขาปรามาสว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้เราลอง มาดูเหตุและผลกันดีกว่าว่า เหตุและผลอันใด ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยต่ำกว่า10หรือต่ำกว่า50นะครับก็พูดได้ง่ายว่าลดลงเหลือเป็นพรรคขนาดกลางว่างั้นเถอะ แล้วพรรคไหนจะขึ้นมาส้มเขาคิดว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยเขาได้แต้มและได้ซีนอันนี้คือส้มเขาคิดเลยนะ เขามองว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดการอนุทินชาญวีรกูลกับพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยประชาชนที่เหลือก็จะต้องไปเลือกแต่พรรคประชาชนเท่านั้นอันนี้คือส้มเขาคิดนะ ซึ่งตรรกะของส้มที่ผมไปฟังดูเนี่ยผมตลกนะ คือไหนคุณเอาหลักการอะไรที่ จะมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์จะสูญพันธุ์ด้วยเหตุผลอะไร อย่างเทพไทยเสนพงษ์เนี่ยพูดบอกว่าเอ้ยสสภาคอีสานไปหมดแล้วนะครับออกไปแล้ว20นะครับกำลังจะตามไปอีก20ก็รวมเป็น40นะครับที่เหลือก็อาจจะกระจัดกระจายออกไปประมาณนั้นคาดหวังว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ ภาคอีสานเนี่ยจะออกไปเกือบหมด พูดง่ายๆว่าประมาณ 60-70 คนว่างั้นเถอะนี่คือความคาดหวังของคนที่วิพากษ์วิจารณ์ ในแบบมุมมองแบบนักการเมืองแบบเดิมๆที่ไปบั่นทอนความรู้สึกว่างั้นเถอะ แต่สำหรับเหตุผลของผมทำไมผมถึงบอกว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยอ่ะมันจะได้มากกว่านั้นอีกได้มากกว่าเดิมเพราะอะไร จุดประสงค์ก่อนครับการกระทำครั้งนี้นะครับประชาชนย่อมเห็นว่ารัฐพันลึกอยู่เบื้องหลัง และใช้กลโกงร่วมกันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย ทีนี้ถามว่าประชาชนเนี่ยรู้ไหมครับว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย นะครับในครั้งนี้เนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกับวุ้นเส้นด้วย ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเป็นแผนวางกันมาทั้งหมดเลยในการจัดการเพื่อไทยครั้งนี้นะครับมันเห็นอย่างได้ชัดแล้วกัน เพราะทันทีที่เป็นอนุทินชาญวีรกูลขึ้นมาเนี่ยนะครับทางฮุนมาเน็ตเนี่ยก็แสดงความยินดีและเชิญอนุทินชาญวีรกูลไปเยี่ยมเยือนนะครับไปเยือนประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ แล้วก็จะสานสัมพันธไมตรีซึ่งกันและกัน เราก็เห็นถึงเค้าโครงนะครับความเชื่อมโยงเรื่องบ่อนสายตะกูซึ่งเป็นบ่อนที่ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์และคนที่เป็นเจ้าของตัวจริงก็คือเนวินชิดชอบนั่นแหละครับที่เป็นเจ้าของตัวจริงอันนี้เราไม่ต้องไปบิดบังกัน สาเหตุที่อนุทินชาญวีรกูลพยายามที่จะเปิดด่านเนี่ยโดยแง้มออกมาว่าจะเปิดด่านเพื่อความจำเป็นนู่นนั่นนี่นะครับเพื่อเศรษฐกิจท้องที่นะครับซึ่งอยู่ตามตะเข็บชายแดนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย ในขณะที่นะครับ พลโทบุญสินพาดกลางพูดออกมาอย่างชัดเจนว่าถ้าเกิดเปิดด่านก็เท่ากับไปเติมอาหารไปเติมพลังให้เขากลับมารบเรากับเรา ซึ่งความขัดแย้งนี้ของพลโท บุญสินพาดกลางเนี่ย ทำให้เห็นว่า ทหารไม่ได้ฟัง และพลโทบุญสินเองก็พูดอย่างชัดเจนว่า ถ้า นะครับจะปิดด่านจนกว่าจะเกษียณอายุราชการและกองทัพเองก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันว่าจะไม่มีการเปิดด่านใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นณัฐพงศ์ นะครับณัฐพลเนี่ย กับอนุทินเนี่ยที่วางแผนว่าจะเปิดเนี่ยมันเปิดไม่ได้แล้วครับและตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะเปิดพยายามที่จะหากลไกในการเปิด แต่มันเปิดไม่ได้นะครับเนื่องจากกองทัพเนี่ยอยู่ใน ของกฎอัยการศึกเนี่ยอยู่ในมือกองทัพอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องนั่งคุยกันนะครับอนุทินชาญวีรกูลจะทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าก็ทำยาก แต่มันสอบพิรุธให้เห็นว่าทำไมถึงลนลานที่จะต้องเปิดด่านหนึ่งผลประโยชน์แน่นอนครับลูกสะใภ้ว่าที่ลูกสะใภ้ของอนุทินชาญวีรกูลเป็นหลานของวัฒนาอัศวเหม พ่อของเพลงคือลูกสะใภ้ว่าที่ลูกสะใภ้ของ อนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับก็คือชนสวัสดิ์อัศวเหมซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับซึ่งมีลูกกับนันทิดา แก้วบัวสายซึ่งนันทิดาแก้วบัวสายตอนนี้ก็เป็นนายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการอ่ะอันนี้เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าระบบเขาเป็นแบบนี้ ก็คือเอื้อซึ่งกันและกันมีเหรอครับที่เขาจะปิดด่านเอาไว้เพื่อตัดรายได้ของพวกเขาไม่มีทางครับและเศรษฐกิจที่มันฟื้นเนี่ยมันไม่ได้ฟื้นและไทยไม่มีความจำเป็นเพราะอะไรครับตามตะเข็บชายแดนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการนำเข้าสินค้าจากกัมพูชาพืชผลทางการเกษตรมากกว่า นั่นก็คือเรื่องมันเรื่องข้าวโพดนะครับหรือข้าวบางส่วนเท่านั้นเอง นอกนั้นเนี่ยไทยไม่ได้ประโยชน์อย่างอื่นนะมีแต่พ่อค้าคนกลางที่รับผลกระทบบ้าง แต่อันหลักๆแล้วคนที่หลักๆเลยเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวไม่เข้าไปประเทศกัมพูชา เมื่อนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวไทยเอ่ยนักเล่นการพนันเอ่ยไม่เข้าไปเนี่ยกัมพูชาขาดรายได้อย่างมหาศาลแน่นอนครับ เพราะงานที่จะทำก็ไม่มีไม่งั้นชาวกัมพูชานะครับนับไม่ต่ำกว่า2 ล้านคนจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยทำไมถ้า กัมพูชาอยู่ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกัมพูชาต้องพึ่งเศรษฐกิจจากไทยเท่านั้นการที่บีบแบบนี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับ พลโทบุญสินพาดกลางคือก็ปล่อยให้อดสิ ปล่อยให้อดแล้วคุณต้องเปิดการเจรจาทั้งหมดแต่ไม่ใช่รีบเร่งไปเจรจากันแบบนี้ ซึ่งผมถามว่าการรีบเร่งไปเจรจากันแบบนี้ที่จะเปิดด่านเนี่ยมันไม่สมควรไง อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเดี๋ยวมันจะออกไปไกลเอากลับมาเรื่องนี้ก่อนครับว่า สาเหตุที่พรรคเพื่อไทยจะได้ ต่ำกว่า10หรือต่ำกว่า50อย่างที่เทพไทยเสนพงศ์เกิดขึ้นเนี่ยคุณลองดูปัจจัยอะไรบ้าง หนึ่งพรรคส้มเนี่ยเสียหายนะเสียหายไปเพราะไปสนับสนุนโจรปล้นชาติ ก็คืออนุทินชาญวีรกุลถูกไหมครับนี่ย่อมทำให้เห็นว่า อุดมการณ์หลักการของพรรคประชาชนไม่สามารถนะครับไม่ได้มีอุดมการณ์แบบนั้น คือพูดง่ายๆก็ไม่ต่างจากที่ด่าพรรคเพื่อไทยว่าตบัดสัตว์ตัวเองก็ไปจับมือกับคนที่สนับสนุนรัฐประหาร จับมือกับสามลุงเป็นนั่งร้านให้ลุงนะครับลุงตู่ขึ้นมาบริหารประเทศขนาดนั้นถูกไหมครับและก็แสดงความรังเกียจเดียดฉันซึ่งกันและกันสุดท้ายเนี่ยเพื่อไทยเสนอว่ายุบสภาทันทีก็ไม่เอา โดยอ้างว่าไม่ไว้ใจแต่ไว้ใจอนุทินชาญวีรกุลซึ่งกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ การเป็นรัฐบาลหรือการร่วมรัฐบาลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีแต่ปัญหาภาพลักษณ์ด้านทุจริตทั้งสิ้น รวมทั้งนโยบายต่างๆของพรรคภูมิใจไทยไม่มีนโยบายอันไหนเลยที่ประชาชนจับต้องได้แล้วเป็นรูปธรรม และทำเพื่อประชาชนจริงๆไม่มี ตีกลับไปที่พรรคประชาชนพรรคประชาชนยิ่งแล้วไปใหญ่เลยครับยิ่งไม่มีผลงานและผลงานของพรรคประชาชนโดยเฉพาะการกระทำครั้งนี้เนี่ยทำให้ประชาชนเสียความรู้สึกแม้กระทั่งติ่งส้มเองก็เสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพรรคประชาชนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวคือเอาตำแหน่งเอาความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ไปแลกกับ44สส ไปแลกกับผลประโยชน์ตัวเอง และตั้งมั่นว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้ก็มาชี้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าศาลรัฐธรรมนูญ ออกมาว่านะครับไม่สามารถให้ประชาชนเนี่ยครับเลือกตั้งสสรขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญได้ต้องเป็นพรรคการเมืองเท่านั้นต้องเป็นสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นถ้าสภาผู้แทนราษฎรสมมุตินะครับสมมุติว่า พรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลและครั้งหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ซื้อเสียงเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนกับหัวสว เหมือนกับ ใช้อำนาจพิเศษเข้ามาแบบเนี้ย อะไรจะเกิดขึ้นครับเพราะอะไรครับเพราะกกต.ก็อยู่ในมือองค์กรอิสระอยู่ในมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังที่พรรคประชาชนเนี่ยนะไอ้พรรคภูมิใจไทยจะขึ้นมาเป็นพรรคเนี่ยผมคิดว่าอันดับ1อันดับ2เนี่ยเป็นภูมิใจไทยแน่นอน ทำไมถึงเป็นภูมิใจไทยครับเพราะภูมิใจไทยไม่สนใจ ฐานคะแนนเสียง พรรคภูมิใจไทยไม่มีฐานคะแนนเสียงเป็นของตัวเองนะครับ พรรคภูมิใจไทยใช้วิธีเดียวก็คือการซื้อเสียงเข้ามาโดยตลอด ภาพลักษณ์ก็เป็นอย่างนั้นครับภาพลักษณ์ของบ้านใหญ่ ไม่มีนโยบายอะไรเป็นที่ตึงตาตึงใจกับประชาชนและประชาชนเห็นระยะยาวได้คือพูดง่ายๆว่าไม่มีฐานของคนที่นิยมพรรคภูมิใจไทยแต่พรรคภูมิใจไทยก็ใช้กฎพิเศษเข้ามา นั่นหมายความว่าเมื่อกกต.อยู่ในมือพรรคภูมิใจไทยก็สามารถสั่งกกต.ได้เพราะอะไรครับเพราะสวเป็นคนเลือกตั้งองค์กรอิสระหนึ่งในองค์กรอิสระก็คือกกต.ครับ อีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญ อีกทั้งปปช.ซึ่ง3องค์กรนี้เกี่ยวพันโดยตรงกับการเลือกตั้งกับการสอยนักการเมืองทั้งสิ้นปปช.มีหน้าที่เอาผิดกับนักการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่นะครับจัดการกับพรรคการเมือง กกต.มีหน้าที่คัดคนจัดการคนให้คุณให้โทษอยู่ที่กกต.อย่างเดียว เห็นไหมครับ3หน่วยงานเนี่ยเอาแค่3หน่วยงานอยู่ในมือของ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณจะทำอะไรได้คุณจะทำอะไรเขาได้ไม่มีทางเลยครับครั้งหน้าเนี่ยพรรคที่จะได้อันดับต้นๆของประเทศก็คือพรรคภูมิใจไทย ทีนี้หันกลับมามองพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยมีอะไรดีแล้วทำไมถึงต้องเลือกพรรคเพื่อไทยทำไมพรรคเพื่อไทยถึงจะไม่อยู่ ไม่ต่ำ50เหมือนกับที่เทพไทยเศรษฐพงศ์พูดเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งฐานของพรรคเพื่อไทยไม่ขยับไปไหนเลยครับยังคงเสถียรภาพอยู่ที่เดิม นั่นหมายความว่า10ล้านคน และภาพลักษณ์ของภูมิใจไทยเนี่ยภาพลักษณ์ของภูมิใจไทยที่ใช้อำนาจโดยมิชอบร่วมกันโกงร่วมกันนะครับหัว นายก ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของสองพรรคนี้เสียหายอย่างมากครับพูดง่ายๆว่ายับเยินเลยด้วยซ้ำไปตอนนี้ประชาชนก็เห็นไส้เห็นพุงหมดแล้วแต่ภูมิใจไทยเนี่ยจะ ภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยไม่ได้พึ่งพิงความนิยมภูมิใจไทยใช้อำนาจพิเศษเข้ามา ใช้เทคนิคพิเศษเข้ามาเป็นพรรคการเมืองมันจะไม่เหมือนเพื่อไทยมันจะไม่เหมือนพรรคประชาชนพรรคประชาชนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยได้มาจากความศรัทธาได้มาจากความนิยมได้มาจากกระแส แต่วันนี้กระแสพรรคประชาชนหมดไปแล้วครับ ทีนี้ไอ้คนที่เขาเห็นไส้เห็นพุงพรรคประชาชนเขาจะไปเลือกพรรคไหนครับ เขาก็ต้องมากลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยเช่นเดิมเพราะพรรคอื่นไม่มีตัวเลือกให้แล้วนะครับอันนี้ประการแรก ประการที่สองเพราะฝ่ายประชาธิปไตยเขาจะไม่ไปเลือก เขาจะไม่ไปเลือกภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติหรือพรรคอื่นๆเขาจะไม่ไปเลือกแล้วนะ ก็มีตัวเดียวคือพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละครับที่เขาจะเลือกทีนี้คะแนนครึ่งหนึ่งของพรรคประชาชนเนี่ยยังไงก็กลับมาเทให้กับเพื่อไทยและประชาชนเขาเห็นว่าการกระทำของภูมิใจไทยเป็นการกระทำนะครับที่มีแต่คดีการฉ้อโกงทั้งสิ้นโดยเฉพาะเขากระโดงกับหัวสวเนี่ยประชาชนที่เคยเลือกทางเลือกเขาก็จะไปเลือกเพื่อไทยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะเป็นที่ที่มองเห็นอย่างเด่นชัดเมื่อเปรียบเทียบกับพรรคต่างๆและว่านโยบายความชัดเจนของพรรคเพื่อไทยมีมากกว่าทุกพรรคในประเทศนี้ ที่ประชาชนตราตรึงก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคและก็เรื่องหวยเกษียณซึ่งอนุมัติไปแล้วตอนนี้และก็เรื่องรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเนี่ยอันนี้จะสร้างกระแสให้กับพรรคเพื่อไทยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อไทยได้ไม่ต่ำกว่า200แน่นอนครับเพราะ พรรคประชาชนสูญเสียจุดยืนและไปร่วมกับภูมิใจไทยเพื่ออะไรครับเพื่อเอาประโยชน์ส่วนตัวก็คือสส44คนเพื่อไปแลก อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นความหวังนั่นคือมุมมองของประชาชนที่เขามองแล้วว่าพรรคประชาชนเห็นแก่ตัวไม่ได้เห็นแก่ประเทศ ถูกไหมครับหลังจากนั้นมาเนี่ยพรรคประชาชนจะขยับยังไงครับจะเอาเครดิตอะไรไปสู้กับเขาในเมื่อตัวเองเนี่ยออกมาเป็นภาพลบทั้งสิ้นเลยนะครับไม่มีภาพบวกเลยสำหรับพรรคประชาชนผมถามหน่อย แล้วใครจะไปเลือกพรรคประชาชนก็มีบ้างครับไม่ใช่ว่าสูญพันธุ์หรอกอย่างน้อยต่ำกว่า50แน่นอนคนที่จะต่ำกว่า50คือพรรคประชาชนนะ ทำไมมันเป็นแบบนั้นครับทำไมพรรคประชาชนต้องต่ำกว่าก็อย่างภาพที่เราเห็นนี่แหละครับการกระทำของพรรคประชาชนซึ่งตัดสินใจว่าจะจับมือกับอนุทินซึ่งอนุทินเนี่ยโดยภาพลักษณ์เนี่ยเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ของการโกงทนโทษอยู่แล้วก็คือเรื่องเขากระโดงกับเรื่องหัวสว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้เลยกลายเป็นการสมรู้ร่วมคิดทำลายเพื่อไทยเพื่อไทยก็จะได้คะแนนสงสารเข้ามา และอีกทั้งปัญหาชายแดนที่เกิดขึ้นขณะนี้อนุทินพยายามที่จะเปิดด่านและสสนายจิระนะครับจิรัตน์ก็ออกไปพูดว่าอยากจะให้เปิดด่าน ทั้งที่คนไทยนะครับที่สูญเสียทหารที่สูญเสียเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยพรรคประชาชนเนี่ย กำลังทำอะไรกำลังหัวกับพรรคภูมิใจไทยอยู่กำลังจะร่วมไม้ร่วมมือกับภูมิใจไทยอยู่ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเปิดด่านการที่เสนอเปิดด่านครั้งนี้จึงเป็นภาพลักษณ์ความเสียหายและเป็นความ ไม่พอใจของประชาชนคนไทยที่เขามองว่าเฮ้ยศึกมันยังไม่เสร็จ จะเร่งเปิดด่านทำไมฮุนเซนยังไม่ได้รับผิดชอบเขมรยังไม่ได้รับผิดชอบค่าเสียหายของไทยเลยแม้แต่นิดเดียวจะเปิดด่านจู่ๆจะเปิดด่านกันได้ยังไงอันนี้คือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นภาพลักษณ์ของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยแน่นอนครับ เขาจะเทไปทางไหนครับ เขาก็ต้องเทไปเพื่อไทยครับเพราะเพื่อไทยสามารถยึดหลักได้ เพื่อไทยมีหลักของตัวเองคือ อย่างน้อยที่สุด30 บาทรักษาทุกโรคทุกคนมองเห็นครับพรรคเพื่อไทยไม่มีต่ำกว่า100อยู่แล้วครับไอ้ที่คุณคาดหวังอย่างเทพไทยเสนพงศ์คาดหวังเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับเพราะอะไรรู้ไหมครับก็มันมีเหตุไงพรรคประชาธิปัตย์อดีตพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้มีผลงานโดดเด่นเหมือนพรรคเพื่อไทยและ ไม่สามารถดึงใจประชาชนได้เท่ากับเพื่อไทย เพราะฉะนั้นถ้าในสมการการเลือกไม่ว่าจะชนชั้นกลางหรือชนชั้นรากหญ้าก็แล้วแต่เขามองว่าพรรคเพื่อไทยอย่างน้อยก็พึ่งพาอาศัยอย่างน้อยนโยบายทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็ประชาชนได้ประโยชน์ดีกว่าพรรคอื่นที่มากอบโกยผลประโยชน์แน่นอนนะครับ ผมก็ฝากไว้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเทพไทยเสนพงศ์ไอ้สิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันเป็นการโจมตีเพื่อไทยเดี๋ยวมาวัดกันครับคุณก็อยู่ในการเมืองผมก็อยู่ในการเมืองมาวัดกันว่าคุณกับผมใครจะเดาถูกกว่ากันนะครับวันนั้นเนี่ยผมขอท้านะ ถ้าพรรคเพื่อไทยต่ำ50เนี่ยต่ำกว่า50อย่างที่คุณบอกเนี่ย ผมจะไปกราบคุณเลย แต่ถ้าไม่ต่ำกว่าแต่ถ้าเกินกว่านั้นล่ะคุณจะกราบผมไหมเทพไทยเสนพงศ์